แผนพัฒนาการจัดการโรงเรียนขนาดเล็ก โรงเรียนบ้านม่วงชุม สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขต 3 ข้อมูลพื้นฐานของโรงเรียน โรงเรียนบ้านม่วงชุม ก่อตั้งเมื่อวันที่ 13 กรกฎาคม พุทธศักราช 2500 โรงเรียนบ้านม่วงชุม เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก ตั้งอยู่ที่หมู่ 4 ตำบลคลองกระจัง อำเภอศรีเทพ จังหวัดเพชรบูรณ์ มีเนื้อที่ 16 ไร่ 1 งาน 26 ตารางวา บริหารงานโดย นางสาวสวนี สิทธิไกรพงศ์ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านม่วงชุม มีจำนวนนักเรียนรวมทั้งสิ้น 80 คน ระดับชั้นอนุบาลจำนวน 22 คน และระดับชั้นประถมศึกษาจำนวน 58 คน ข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา รวม 10 คน ประกอบด้วย ผู้อำนวยการโรงเรียน 1 คน ข้าราชการครู 6 คน พนักงานราชการ 1 คน ธุรการโรงเรียน 1 คน และนักการภารโรง 1 คน แผนพัฒนาการจัดการโรงเรียนขนาดเล็ก ซึ่งเป็นการพัฒนาบนพื้นฐานของสภาพจริง ตามความต้องการของชุมชน และนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ เพื่อมุ่งยกระดับคุณภาพผู้เรียน และบริหารจัดการโรงเรียนให้มีประสิทธิภาพและเกิดประโยชน์สูงสุด แม้โรงเรียนบ้านม่วงชุมจะมีขนาดเล็ก แต่โรงเรียนเรายึดมั่นในการจัดการศึกษาที่มีคุณภาพในทุกมิติ เพื่อให้นักเรียนทุกคนได้รับโอกาสทางการศึกษาอย่างเท่าเทียมและทั่วถึง วิสัยทัศน์ของโรงเรียน มุ่งพัฒนาโรงเรียนให้เป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้คู่คุณธรรม ผู้เรียนมีทักษะการเรียนรู้ตามมาตรฐานการศึกษา ปลูกฝังค่านิยมความเป็นไทย ใส่ใจสิ่งแวดล้อม เป็นสถานศึกษาปลอดภัย มีระบบการบริหารจัดการแบบมีส่วนร่วม ตามหลักธรรมาภิบาล สร้างครูมืออาชีพ โดยใช้เทคโนโลยีอย่างสร้างสรรค์ ส่งเสริมทักษะอาชีพ ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ซึ่งถือเป็นเข็มทิศสำคัญที่นำพาทุกฝ่ายในโรงเรียนให้ดำเนินการพัฒนาอย่างมีทิศทาง สอดคล้องกับนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา นวัตกรรมการบริหารจัดการโรงเรียนบ้านม่วงชุม ม่วงโมเดล โรงเรียนได้นำหลักม่วงโมเดล ซึ่งใช้ในกระบวนการ PDCA มาใช้ในการบริหารจัดการอย่างเป็นระบบในทุกด้าน ทั้งด้านวิชาการ การบริหารงานบุคคล งานงบประมาณ งานทั่วไป รวมถึงการมีส่วนร่วมในทุกภาคส่วนของชุมชน ในด้านการพัฒนาโรงเรียน ซึ่งได้กำหนดจุดเน้นไว้ดังนี้ 1. มาตรฐานผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน โรงเรียนมีการติดตามผลการสอบ RT NT และ O-NET ย้อนหลัง 3 ปี เพื่อวางแผนยกระดับผลสัมฤทธิ์อย่างต่อเนื่อง โดยเน้นให้ผู้เรียนทุกคนอ่านออกเขียนได้ วิเคราะห์เป็น 2. การพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียนตามเกณฑ์สถานศึกษา โดยมุ่งเน้นทักษะแห่งศตวรรษที่ 21 มุ่งเน้นให้ผู้เรียนมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ทั้งด้านคุณธรรม จริยธรรม วินัย ความรับผิดชอบ และทักษะในศตวรรษที่ 21 โดยผ่านกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนอย่างหลากหลาย 3. ส่งเสริมให้ครูมีการจัดการเรียนรู้แบบครูมืออาชีพ ส่งเสริมให้ครูใช้รูปแบบการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ เช่น การจัดการเรียนการสอนด้วยสื่อเทคโนโลยีที่เหมาะสม กระบวนการสอน Active Learning เป็นต้น 3. การบริหารจัดการโดยผู้บริหาร ซึ่งผู้บริหารจะมีบทบาทกำกับ ดูแล และสร้างแรงจูงใจให้กับบุคลากร 5. การมีส่วนร่วมกับชุมชนและภาคีเครือข่าย ชุมชนมีบทบาทในด้านการสนับสนุนทรัพยากร การร่วมวางแผน และติดตามผลการดำเนินงานของโรงเรียน 6. การส่งเสริมความปลอดภัยและทักษะอาชีพ นักเรียนได้รับการดูแลด้านความปลอดภัยทั้งทางกายและจิตใจ พร้อมทั้งได้รับการฝึกทักษะชีวิตและอาชีพที่สอดคล้องกับบริบทในท้องถิ่น เช่น การปลูกผักสวนครัวตามรอยเศรษฐกิจพอเพียง การทำกิจกรรมจิตอาสา เป็นต้น เป้าหมายสำคัญ เป้าหมายของแผนพัฒนา คือการยกระดับคุณภาพการศึกษาให้ครอบคลุมทั้งด้านความรู้ คุณธรรม จริยธรรม และทักษะชีวิต พร้อมทั้งสร้างเครือข่ายความร่วมมือกับชุมชนให้เข้มแข็ง เพื่อสร้างโรงเรียนขนาดเล็กให้มีความยั่งยืน และสามารถเป็นต้นแบบแห่งการพัฒนาได้